สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม เช้าเช้ามาดูน้องช้างเล่นน้ำกันนะครับผม วันนี้ มาแปลกครับ แม่ฟ้าใส อาบน้ำเปียกหัวครับผม ปกติแม่ฟ้าใสอาบน้ำไม่เคยเปียกหัวนะครับผม แม่แก้วตาเล่นใหญ่เลยครับ แม่แสนรักเอาด้วยครับ นานๆจะเห็นแม่ฟ้าใส อาบน้ำเปียกหัวสักทีครับผม โอ้ วันนี้แม่ฟ้าใสอาบน้ำเปียกหัวครับผมนานๆจะเห็นทีครับ ไปไหนแล้วนะจะไปไหนแล้ว น้องๆก็ว่ายเล่นสนุกเลยครับ วันนี้เป็นวันโชคดีมากเลยครับที่เห็นแม่ฟ้าใสเล่นน้ำนะครับผม เพราะว่าปกติ ถ้าไม่มี ควานลงไปด้วยแม่ฟ้าใสจะไม่เปียกหัวนะครับ ต้องมีควานลงไปด้วยครับถึงจะเปียกหัวได้ โอ้โอ้โอ้ไล่กาแฟ ไล่กาแฟ อ่ะถอยถอยถอยเร็ว ถอย ไปแล้วครับ อาบน้ำเสร็จก็จะไป เล่นที่อื่นต่อนะครับผม โอ้เจอของเล่นใหม่แล้วครับ ดูน้องรุ่งมันเล่น เล่นอะไรครับเล่นของใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ ไม่เคยเจอครับ ฮ่าฮ่าฟ้าฮ่าฮ่า ฮ่า มันคือตัวอะไรครับนี่ น้องรุ่งขอสำรวจหน่อยครับ เจอของเล่นแปลกใหม่ครับไม่เคยเจอครับ มันคือตัวอะไรครับนี่ แม่แก้วตาก็ถูครับผม ถูขัดขี้ใครครับ น้องลุงสำรวจครับสำรวจ ของเล่นอะไรเอ่ย ของเล่นอะไรเอ่ย ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ สำรวจหน่อย มันคืออะไรเอ่ย เป็นของเล่นหนูได้หรือเปล่าเนี่ย เด็กๆ มีกองทรายก็ต้องมีรถตักรถแมคโครนะครับ น้องลุงมีกองทรายเหมือนกันครับผม ไม่ใช่เฉพาะแต่น้องลุงนะครับผม แม่แกตาก็ อยากเล่นด้วยครับ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร แม่แก้วตาบอกไม่เคยเห็น อะไรเอ่ย สำรวจหน่อยสำรวจหน่อย สำรวจหน่อยแม่แก้วตา แม่แก้วตาบอกว่าไม่เคยเห็นครับ โอ้โอ้ เอ๊ะมันคืออะไรเอ่ย เคยเห็นรถก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นี่นา โอ้ สำรวจหน่อยครับ มันคืออะไร มันคืออะไร ทำความ สนิทสนมมันหน่อยครับถูถูถู น้องพอใจก็เล่นเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยเจอครับอย่างนี้ เคยเห็นในรถวิ่งบนถนนครับ อะไรเนี่ยมา นอนหมอบแอ้งแม่งอยู่นี่ ถูซะหน่อย เป็นไรก็ช่าง ทำความรู้จักหน่อยทำความคุ้นเคยหน่อยถู ถูถูถู สนุกเลยครับ เหมาะเลย เหมาะเลย เอาแม่แสนรัก ทำความรู้จักมั่งครับแม่แสนรัก คืออะไรเอ่ย ทำความคุ้นเคยกันเข้าครับ เอ๊ะมันคืออะไรเนาะ มันคืออะไรเนาะ ถูถูถู มันถูได้ไหมเอ่ยน้องพอใจบอก ยังเหลือแม่ฟ้าใสนะครับที่ยังไม่ได้ทำความคุ้นเคยนะครับ ทำความคุ้นเคยหน่อยทำความรู้จักหน่อยเร็วแม่ฟ้าใสเอ้า จะยอมทำความรู้จักไหมเนี่ย น้องพอใจทำความคุ้นเคยแล้วครับ เพื่อนใหม่ครับเพื่อนใหม่ ของเล่นใหม่ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักครับ ต้องทำความรู้จักกันหน่อย แม่ฟ้าใสถูอย่างเดียวครับ ทำความคุ้นเคยแต่กับต้นไม้นะครับ แม่แก้วตา ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักไม่เลิกครับ มันคืออะไร เหมาะเลยครับเหมาะสำหรับแม่แก้วตาไว้ถูท้องนะครับผม ยังไม่สนิทครับยังไม่สนิท ขอทำความรู้จักอีก ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์ คือ1กำลังใจให้กับ คนเลี้ยงช้างนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ พังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ